เป็นแบรนด์ที่ทำออกมาได้ดีจริงๆ ตอบโจทย์กับทุกปัญหาผิวของทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับ SUDAPAPAY เช่นเคยนะคะ เจอหน้ากันแบบนี้ก็หมายถึงว่าวันนี้นะคะ เรามีไอเทมดีๆเด็ดๆโดนมาฝากอีกแล้วค่ะ ใครที่แบบติดตามสุดาอยู่หรือว่าอาจจะเพิ่งเคยเจอคลิปนี้นะคะ เราบอกเลยว่าเราเป็นสายที่แบบว่าชอบรีวิวเกี่ยวกับครีมซองเซเว่นมาก หรือว่าเป็นพวกของถูกและดี และวันนี้นะคะเราก็มีไอเทมดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ ตัวนี้คือครีมซองของ Clearnose นะคะ ที่เขาบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นการคุมมันแล้วก็กระชับรูขุมขนค่ะ สุดาเป็น FC เป็นแฟนคลับของแบรนด์ Clearnose มากๆเลยค่ะ ในเซเว่นสุดาจัดเต็มมาหมดแล้ว นี่คือการซื้อครีมซองมาทดลองใช้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าพวกนี้เป็นของแบรนด์ Clearnose ทั้งหมด และก็ตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัวนี้ค่ะ Clearnose เซรั่ม matte คุมมัน oil free ที่เน้นเรื่องรูขุมขนดูกระชับ เซรั่มเนื้อ micro matte จะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ช่วยคุมความมันบนใบหน้าระหว่างวัน ซึมไวเย็นสบายผิว ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรครีโอเน่ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียนแล้วก็เนียนนุ่มนะคะ พร้อมทั้งยังมีสารสกัดจากธรรมชาติ 12 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นซิก้า โปรตีนเปปไทด์ zinc และ plant คอลลาเจนจะช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้า ผิวดูกระจ่างใสริ้วรอยดูจางลง ซองนี้นะคะจะเป็นสูตรเข้มข้น แต่ว่ามีความอ่อนโยนกับผิวนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว How to use จะสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะคะ กลางวันนะคะช่วงเช้าล้างหน้าลงโทนเนอร์นะลงตัวนี้ค่ะ เป็นเซรั่ม matte คุมมันนะคะ ก็ตามด้วยครีมกันแดดเราแต่งหน้าได้ทุกๆวันเลย ส่วนตอนกลางคืนนะคะล้างหน้าอะไรให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลงเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตามด้วย Clearnose เซรั่ม matte คุมมัน oil free ตัวนี้ค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะ สุดาตอนเช้าก็ใช้เป็นครีมซองตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งจะให้ดูว่าทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ ใช้เวลาเกินมากกว่า 8 ชั่วโมง ผิวนะคะ ตัวนี้ก็คือความมันอะน้อยมากๆ ซึ่งปกติแล้วนะคะ จะเป็นคนที่หน้ามันตัวนี้ก็คือสัมผัสเลยว่ามีความมันอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มันมากและก็ไม่มีการซับหน้าระหว่างวัน ซึ่งโอเคกับสภาพผิวผสมนะคะ ค่อนข้างที่จะไปทางมันแล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยค่ะปราศจากแอลกอฮอล์เลย
นะคะจะ
0% เพราะว่าตอนใช้นะคะก็จะรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่กลิ่นเลยนะคะ จะเป็นเนื้อเหมือนแบบเนื้ออควาใสๆอย่างนี้นะคะ แล้วพอเกลี่ยลงไปอ่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าเนื้อเซรั่มอ่ะแตกตัวเป็นน้ำซึมลงสู่ผิว ได้ดีมากๆนะคะจะมีความแบบชุ่มชื่นกับผิวแล้วว่ามีความแบบเย็นๆเป็นเจลใสๆนะคะจะไม่ทำให้ผิวอุดตันแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการเป็นสิวนะคะแล้วก็จะเป็น oil free 100% เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะใกล้ๆบ้านทุกท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้ออย่าง 7-Eleven ในราคาซองละ 49 บาทค่ะคือสามารถใช้ร่วมกันกับครีมซองของ Clearnose ได้หมดทุกตัวเลย Clearnose Matte Serum Oil Free กับ Clearnose Acne Care Solution Serum ช่วย boost สำหรับคนเป็นสิว หรือจะเป็น Clearnose คุมมัน Oil Free กับเซรั่มซองม่วงตัวนี้นะคะสำหรับคนที่กังวลเรื่องจุดด่างดำค่ะเซรั่มคุมมัน Oil Free กับเซรั่มวิตซีซองส้มสำหรับคนที่อยากมีผิวหน้าที่ขาวใสค่ะเซรั่มคุมมันซองสีฟ้าคู่กันกับเจลแต้มสิวซองเขียวสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวค่ะส่วนตัวสุดาเองนะคะหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปก็รู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าจะไม่มันคุมมันได้ดีมากแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายออกกำลังกายให้ทาก่อนไปออกกำลังกายหรือพวกเข้าฟิตเนสเพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันจะทำให้หน้าเรามันเราเยิ้มแต่ว่าถ้าเราลงเซรั่ม matte คุมมันตัวนี้ไปนะคะแล้วก็ตบด้วยแบบแป้งคุมมันสักนิดนึงนะคะก็จะช่วยให้หน้าเราอะค่ะไม่มันแล้วก็ผ่องตลอดเวลาเลยค่ะจะช่วยให้ลดความมันบนใบหน้าลดผิวมันได้ควบคุมความมันบนใบหน้าได้ยาวนานมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะสุดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้มีไอเทมดีๆเด็ดๆแบบ Clearnose อีกนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์หรือว่ากดแชร์คลิปนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ